สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คนมีคุณธรรมย่อมรุ่งเรือง คนถืออำนาจย่อมหายนะ มหัศจรรย์แห่งใจ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร พระนามเดิม เจริญคชวัตร ฉายา สุวัตโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คนส่วนมากมักจะถามว่าการปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องใช้เวลาในการนั่งหลับตาภาวนานานสักเท่าไหร่ โดยเข้าใจเอาเองว่าการนั่งหลับตาได้นานๆ คือผลของการปฏิบัติ หาใช่ไม่ การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องของจิตใจ มิใช่ว่าจะนั่งนานหรือไม่นาน นั่นมิใช่ผลที่จะนำมาเป็นเครื่องตัดสินได้ สำคัญอยู่ที่ว่าในการนั่งแต่ละครั้งนั้น จิตตนสงบไหม จิตตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันได้จริงไหม ต่างหาก บุคคลใดแม้นั่งได้นิดเดียว หรือนั่งได้นานก็ตาม แต่จิตสงบได้ตลอดสาย นั่นดีมาก บุคคลใดนั่งได้นานๆ แต่จิตสงบบ้างไม่สงบบ้าง นั่นดีพอใช้ บุคคลใดนั่งได้นานๆ แต่จิตไม่สงบเลย นั่นยังใช้ไม่ได้เลย การปฏิบัติธรรมนั้นไม่เกี่ยวกับกาลเวลา เป็นอกาลิโก เหนือกาลเวลา ไม่มีกำหนดระยะเวลาเหมือนการเรียนของโรงเรียนในทางโลก ซึ่งจะต้องมีกำหนดเวลาว่าเรียนกี่ปีจบ ขออธิบายว่าจุดหมายปลายทางคือระยะทางเดินนั้นยาวเท่ากันหมดทุกคน หมายถึง ให้จิตนั้นออกจากความโลภความโกรธความหลงให้ได้ ให้หมดสิ้น ใครพยายามละความโลภความโกรธความหลงได้มากกว่า ได้บ่อยกว่า ก็อิสระก่อน ใครขยันเดินก็ถึงก่อน ใครเดินบ้างหยุดบ้างก็ถึงช้า ใครไม่เดินก็ไม่ถึง สิทธิ์ใครสิทธิ์มัน รีบเร่งกันให้ไวๆ ใครมีสิทธิ์ได้ขอเพียงให้ดูดีๆ ใครเพียรย่อมถึงก่อน ใครผัดผ่อนย่อมโศกี เพราะว่าชีวิตนี้มิรู้ที่ตายเมื่อไร การอยู่กับลาภยศเกียรติสรรเสริญได้นั้นเป็นเรื่องธรรมดา การอยู่กับความเสื่อมลาภ สิ้นยศ สิ้นเกียรติ สิ้นสรรเสริญ อีกทั้งมีคำตำหนินินทาได้อย่างปกติ นั้นคือธรรม หลักของการปฏิบัติธรรมนั้น เพราะสมาธิคือผลที่เกิดจากการทำสติแล้วต่างหาก ตัวสตินั่นแหละคือมรรค หรือเหตุที่ควรทำ ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยว่า สัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อม อยู่ภายในกายในใจตน ตั้งแต่หัวถึงเท้า หรือรู้กายรู้ใจตนก็ได้ และสติก็ไม่จำกัดสถานที่ตายตัวว่า จะต้องรู้อยู่แต่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายเท่านั้น สติตัวแท้ๆจะต้องเป็นสติตัวรู้ตื่น คือมันจะวิ่งได้รอบตัว ปัจจุบันเกิดตรงไหน สติรู้ตรงนั้นทันที หากเป็นตัวสติที่สมบูรณ์ คือตัวมหาสติ จะเป็นเช่นนี้ หลวงตาสวง เทวดาเล่นดิน ตอนหลวงตาถูกรุมตีจนตาย อยู่ดีๆก็คิดถึงเฮียสวงไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แปลกแท้ๆ เช้านี้เอง จู่ๆเฮียสวงก็โทรมา บอกว่าคิดฮอด ผมจึงโทรหา บ่ได้เจอหน้ากันนานแล้ว นานจริงๆนั่นแหละ น่าจะ ห้าถึงหก ปีขึ้น เฮียสวงเป็นชาวขุขันธ์อาศัยอยู่หมู่บ้านอะไรจำชื่อไม่ได้ ทำกิจการปั๊มน้ำมันในหมู่บ้านปากทางเข้าวัดตะเคียนราม วัดของหลวงปู่สาย ฮัลโหล คุณอำพล นี่ผมสวงนะ หวัดดีครับเฮีย กำลังคิดถึงพอดี เดี๋ยวนี้ไม่ได้มาทางนี้เลยสิ อ๋อ ยุ่งกับงานครับ ไม่ค่อยว่างนะเฮีย แต่ก็ว่าจะไปกราบศพหลวงปู่สวง ไม่ทราบว่าอยู่แถวบ้านเฮียไหม อ๋อ อยู่แถวนี้เอง ห่างจากบ้านเฮียสามสิบกิโล หลวงปู่สวงเนี่ยแกชอบทำบ้าๆบอๆนะ แต่เก่งน่าดู เฮียครับ เฮียเคยเจอท่านไหม โอ้ รู้จักดี เคยเจอท่านตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ กี่ปีแล้วนะ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ สี่สี่ ห้าสี่ โอ้ สี่สิบปีผ่านมาแล้วหรือนี่ เฮียสวงเล่าว่าหลวงปู่สวงเคยมาอยู่วัดตะเคียนราม ท่านชอบนุ่งผ้าขาว กิริยาบ้าๆบอๆ ไม่น่าเลื่อมใส กินอาหารไม่เป็นเวล่ำเวลา อยากกินตอนไหนก็กิน ไม่เลือกว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน หลวงปู่สายเคยให้นุ่งผ้าเหลืองก็ถอดทิ้ง ชอบนุ่งผ้าขาว แต่ถึงจะเห็นว่าเป็นคนบ้าๆขนาดนั้น หลวงปู่สายก็รับรองว่าถ้าอยู่กันตามลำพังกับหลวงปู่สวงเมื่อไร คุยกันรู้เรื่องหมดเหมือนคนเราดีๆนี่เอง หลวงปู่สายยังบ่นเสียดายว่าไม่ได้ร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่สวงสักอย่าง หลวงปู่สวงนี่แปลกอยู่อย่างนะ คือท่านไม่แก่ รู้จักท่านมานานขนาดนั้น ท่านก็ดูเหมือนเดิมตลอด เราเองกลับแก่ลง แม่ของเฮียสวงก็ยืนยันว่า เคยเห็นหลวงปู่สวง ตั้งแต่ยังเป็นสาววัยรุ่นก็เป็นแบบนี้ จนกระทั่งแม่กลายเป็นคนแก่เฒ่าแปดสิบกว่าปี หลวงปู่สวงก็ยังดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เฮียสวงเล่าว่า ตนเองไม่นับถือหลวงปู่สวง เรียกว่าไม่ถูกจริต ชอบและนับถือพระปฏิบัติแบบสายกรรมฐาน พระบ้าบ้าบอบอแบบหลวงปู่สวง ไม่อยากยุ่งด้วย ไม่นับถือ แต่ยอมรับหลวงปู่สวงมีอภินิหาร ศักดิ์สิทธิ์จริง ตอนกลางคืน พวกนักเลงหัวไม้ ลุมตีท่านจนตาย แล้วเอาศพท่านไปฝัง ตอนเช้าเห็นท่านเดินไปมาหน้าตาเฉย ขี้ดิน ขี้โคลน เปื้อนเต็มตัว เรื่องนี้รู้เห็นกันทั้งหมู่บ้าน เรื่องเป็นไง เล่ามาเร็วๆ เฮียสวงเล่าต่อไปว่า หลวงปู่สวงไม่สะสมสมบัติ มีคนถวายเงินคนละเล็กละน้อย รวมๆแล้วเป็นแสนก็เคยเห็นกับตา แต่ท่านรับมาแล้วกลับแจกต่อให้ชาวบ้านเฉยเลย พวกนักเลงหัวไม้ สามสี่คน เห็นพระบ้าบ้าบอบอ มีเงินมากก็ดักปล้น พากันรุมตีหลวงปู่สวงจนถึงกับตาย แล้วก็เอาศพไปฝัง ซ่อนไว้ในป่า พอรุ่งเช้า พวกนั้นก็ตาเหลือก เห็นหลวงปู่สวง ออกมาเดินกลางตลาดในหมู่บ้านหน้าตาเฉย มีดินโคลนเปื้อนทั้งตัว ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอีกด้วย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้ถือโทษโกรธใคร ไม่ถือสาหาความใคร เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนี้แหละ พวกนักเลงหัวไม้ พากันไปกราบขอขมา เดี๋ยวนี้คนทั้งหมู่บ้านนับถือท่านทั้งนั้น ต่อไปนี้ พุทธบริษัททั้งหลาย เชิญรับฟังธรรมะจากหลวงพ่อคูณ
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา เกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดา ไม่ว่าของอะไร จะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วมันเป็นของธรรมดาแหละลูกหลานเอ้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของอะไรทุกอย่างจะเที่ยงแท้แน่นอนน่ะไม่มีอีกแล้วไม่พอร้อยปีเดี๋ยวก็จะตายตายเดี๋ยวก็จะพลัดพรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพวกมึงก็พยายาม ลองทำมาสังเวชว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่ละเอ้ยบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไป หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แคเมน
รายการสูงวัยใส่ใจสุขภาพ คนแก่มักจะถูกเยาะเย้ยเวลาพูดมากเกินไป แต่หากหมอบอกว่าเป็นพร แพทย์บอกว่าคนวัยเกษียณผู้สูงอายุควรพูดให้มากขึ้น เพราะปัจจุบัน ยังไม่มีวิธีการสูญเสีย ความจำได้ วิธีเดียวคือการพูดมากขึ้นมีประโยชน์อย่างน้อยสามประการที่ผู้สูงอายุพูดคุยกันมากขึ้น ประการแรก การพูดคุยกระตุ้นสมอง เนื่องจากภาษาและความคิดสื่อสารถึงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพูดเร็ว สิ่งนี้จะช่วยเร่งการคิด และเพิ่มความจำโดยธรรมชาติ ผู้สูงอายุที่ไม่ใช้คำพูดมีแนวโน้มที่จะสูญเสียความทรงจำมากขึ้น ประการที่สอง พูดมากขึ้น ช่วยคลายเครียด ป้องกันอาการป่วยทางจิต และลดความเครียด มักจะเก็บทุกอย่างไว้ในใจ โดยไม่พูดอะไร รู้สึกหายใจไม่ออก ไม่สบายใจ จึงควรเปิดโอกาสให้ผู้ใหญ่ได้พูดคุยกันมากขึ้น ประการที่สาม การพูดเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อใบหน้า บริหารลำคอ เพิ่มความจุของปอด และ ลดอัตราที่ซ่อนอยู่ของอาการเวียนศีรษะและหูหนวก ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับดวงตาและหู โดยย่อในฐานะผู้เกษียณอายุนั่นคือ พลเมืองอาวุโส วิธีเดียวที่จะป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ก็คือการพูดคุยและโต้ตอบกับผู้คนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีวิธีแก้ไขอื่นสำหรับเรื่องนี้ ศิริราชพยาบาล แนะนำวิธีการทำสมาธิทางวิทยาศาสตร์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจนบำบัด ศิริราชพยาบาล แนะนำวิธีทำสมาธิที่มีคุณค่ามากในระยะเวลาอันสั้นและดีต่อระยะยาว ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆ ถ้าได้กินอาหารสะอาดอีกนิด เกือบไม่ต้องไปหาหมอเลย ทดลองทำดู สรุปคิดว่า จิตเป็นนายใจกับกายเป็นบ่าว หนึ่ง หายใจช้าๆ ให้ลึกๆ ยาวๆ ให้เลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง จะนอนหรือนั่งก็ได้ นอนดีที่สุด สอง กลั้นลมหายใจ และไว้เลี้ยงสมอง สามถึงสี่ วินาที เพื่อให้เลือดและออกซิเจนทำปฏิกิริยากัน สาม จากนั้นปล่อยลมหายใจออกมาทางปากช้าๆ ยาวๆ จนสุด ทำอย่างนี้ ยี่สิบ ครั้งต่อเนื่องกัน สี่ จากนั้นการผ่อนคลายจิต หยุดคิดเรื่องในอดีตในอนาคต โดยอัตโนมัติจะเกิดอาการปิติตามมา ห้า อาการปิติเช่นตัวเบา น้ำตาไหล น้ำมูกไหล ขนลุก เห็นแสงสว่าง และสบายใจเป็นต้น หก ระหว่างที่มีอาการเหล่านี้แสดงว่าร่างกายกำลังผลิตสเต็มเซลล์เพื่อซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย ซึ่งปกติโดยธรรมชาติจะได้จากการนอนหลับลึกเท่านั้น เจ็ด การหยุดคิดหนึ่งนาทีจะได้ผลเท่ากับหลับลึกถึงหนึ่งชั่วโมง ปฏิบัตินานอีกนิดจะซ่อมแซมได้มากขึ้น แปด ให้ทำทุกครั้งที่คิดได้ หรือเมื่อมีเวลาจำกัด ให้เอาเวลาที่เล่นไลน์ เล่นเฟซ เล่นอินสตาแกรม มาฝึกหายใจแบบนี้ ทำอย่างน้อยวันละสิบครั้ง ผลดีที่ท่านจะได้รับก็คือ อารมณ์ท่านจะดีขึ้น ความจำจะดีมากขึ้น อัลไซเมอร์จะถอยห่าง สุขภาพจะดีมากขึ้น ความคิดเชิงบวกจะมีมากขึ้น ถ้าได้ออกซิเจนไปเลี้ยงพอ มะเร็งต่างๆจะถอยออกห่าง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีตลอดไป โอวาทธรรม พระราชวัชรญาณรังสี วัดพระพุทธแสงธรรม
โยมฟังธรรมะหนึ่งนาทีนะ เนี่ยโยมดูว่าชีวิตคนเราเนี่ยในที่สุด มันคือทางสายเปลี่ยวนะแม้แต่เราอยู่ กับหลายๆคนก็ตามแต่ ทุกคนก็กำลังจากเราไป หรือเรากำลังจากทุกคนไปทีละน้อย ทีละน้อยทีละน้อยโดยเราไม่รู้ตัว แต่กว่าเราจะรู้ถึงวันนั้นเนี่ย เหมือนทุกอย่าง มันกระทันหัน หรือมันเป็นอุบัติเหตุก็ได้ ถ้าดังที่มันค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น ฉะนั้นสุดท้ายมนุษย์เรา จะมีใครอยู่กับเรากี่คนก็ทำ ก็เป็นทางสายเปลี่ยวอยู่ดีเพราะวันที่เราจากโลกนี้ไป สิ่งที่เราไป เราไม่ได้พึ่งใครนะโยม กรรมของเรานั่นแหละพาเราไปจิตที่กำหนดยังไงก็ไปฉะนั้นเมื่อเราจะโกรธ มันก็ทำให้จิตนั้นโกรธ เราจะหลงก็จิตนั้นทำให้เราหลง จะให้มีสติดูจิตให้ดีแล้วเราจะรู้ว่าภูมิจิตเราเนี่ยอยู่ในภพไหนอาตมาจะไม่ถามใครว่าอาตมาตอนนี้อยู่ในภพไหนตายแล้วจะไปไหน ไม่ คนที่จะเป็นอรหันต์เขาก็รู้ในปัจจุบันไม่ใช่ว่ารู้ตอนตายพระเจ้าก็ตรัสรู้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านโยมอย่าไปคาดว่า ตายแล้วถึงค่อยเป็นสวรรค์ไม่ใช่นะ ปัญญาก็อยู่ที่นี่ปัจจุบันนี้เรา สามารถรู้เท่าทันและกำหนด ตามความเป็นจริงได้นะ อ้าวก็ขอเจริญพรนะญาติโยม
ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ เอราวัณสตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า จัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง